เออ ถุงเท้าเก่า ถุงเท้าเก่า
สวัสดีค่ะ
โอ้
มากินวันนี้เรามากินนัตโตะ ต้องทำไงนะ ต้องแกะ ว้าว
หืม
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน <laughs> นะมันจะมีอะไรอะมัสตาร์ดกับซอสใช่ไหม
ยำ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 
แกะอุ้ยโอ้ถูกปะ
เออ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 
อ๋อ มันจะกินได้ปะ อะไรจับเป็นอัน
It's frozen.
ใช่ไหม อะไรอยากกินปะคะ
No, thanks.
ทำไมอ่ะ
I love croissant. I don't like to eat seeds.
ขอวางไว้ได้ไหมคะ
Ah!
ไม่มันไม่เลอะหรอก แล้วก็ใส่อะไรนะ
Mustard.
มัสตาร์ดโอเครู้ด้วยเหรอ
Mm-hmm.
มาต่อ เราไม่เคยกินมาก่อน เราต้องทำไงนะคน
Hmm?
โอ้ย อ๋อมันแข็งแล้วคะเนี่ย
Yes.
อ่า
We should put it in the microwave.
ไม่ได้หรอกมันจะไม่อร่อย นี่เขาบอกให้คนอย่างนี้ โอ้ยสภาพ มันจะอร่อยปะ ตัดก่อนป้อนเอาไหมลองไหม ดูสิดูสิมันเป็นอย่างนี้
ไม่กินแล้วเลยเห็นอิว
มันแบบดูสิ ใครเห็นก็คงจะอิวอะถ้าเกิดไม่เคยกินอะเอามา น้าแป้งจะลองแล้วนะ หืม
ยัง
โอ้ยตายแล้วตายแล้ว เอาปิ้วปิ้ว
เออ
อืม ก็ไม่แย่
ได้อยู่
นึกว่ามันจะแบบ มันจะมีกลิ่นแบบ เหมือนเหล้าอ่ะ
เน่า
อืม ไม่แย่แต่ก็ไม่ได้ดีอ่ะ ลองชิมดิ มันคือ เหมือนเหล้าหมักอ่ะ อืมเหมือนหมักเหล้าไม่ให้เหล้าหมัก
หนูว่ามันเหมือน
เหมือนอะไร
มันกลิ่นแล้วก็มันรสชาติคล้ายๆค่ะ
ใช่อะไรคะ
ผักบวกโยเกิร์ต
ผักบวกโยเกิร์ต
แล้ว ก็โยเกิร์ตบวก ถุงเท้าเก่า
ผักบวกโยเกิร์ตแล้วก็โยเกิร์ตบวกถุงเท้าเก่า
ถุงเท้าเก่ามา
ไม่ถึงขนาดนั้นหนูเคยกินถุงเท้าเก่าด้วยเหรอ ไม่เคย โอเคได้อยู่ได้อยู่
<laughs>